สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมสวนทุเรียนชาววัง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เราก็ให้น้ำทุเรียนตอนเย็นนะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็เลยเปิดน้ำใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะให้ปุ๋ยได้ลงดินให้ทุเรียนได้กิน อันนี้ก็ทุเรียน หนึ่งปีกับอีกสามเดือนครับ ก็รอบๆก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ครับ อย่างบรรยากาศอย่างที่เห็น นี่ ตรงนี้ก็เราก็ให้น้ำเปิดน้ำให้ทุเรียนเล็ก ทุเรียนก็จะได้ ได้กินน้ำแล้วก็ปุ๋ยก็จะได้ละลายลงพื้นดินให้ทุเรียนได้ กินสารอาหารนี่นะครับ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หลายเดือนแล้วเราไม่ได้มาถ่ายทุเรียนให้พี่น้องได้รับชม ได้รับเห็นได้รับทราบ อ่า เพราะว่าติดธุระไปต่างประเทศ ไม่มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เห็น วันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นแล้วว่าทุเรียนหนึ่งปีว่ามันเป็นยังไง ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังไปได้ดี หลายคนหลายสวนกำลังเริ่มปลูกทุเรียนก็เป็นกำลังใจให้ อย่าท้อครับ อย่าท้อ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ บรรยากาศ รอบๆสวนทุเรียน แต่ก่อนตรงนั้นก็จะเป็นป่า ป่าสวนยาง ตอนนี้ก็เอาตัดสวนยางออก ก็เหลือแต่ เป็นสวนมัน เป็นสวนมันแทน นี่บรรยากาศครับ ได้พี่น้องได้เห็นได้ดูได้เบิ่ง โอ้ ส่วนมากก็ต้นต้นมันจะเหลือง ใบเหลือง <laughs> ตอนนี้ใบเหลืองครับ สงสัยจะขาดปุ๋ย สามสี่เดือนเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย อ่า สามถึงสี่เดือน หลังจากฝนตกเราก็ไม่ได้ใส่ เราก็เพิ่งมาเริ่มใส่ปุ๋ย ตอนนี้ให้ทุเรียนได้กินอาหารแล้วมันจะได้เจริญเติบโต ก็จะได้กินผลไวๆ อ่า เห็นนะครับ บรรยากาศรอบๆ โอ้ สวยดีครับ เอออันนี้ไม่ใช่ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะสี่โมงเย็น บรรยากาศเหมือนตอนเช้า หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมมาให้น้ำทุเรียนตอนเย็น อ๋อ พอดีเราหว่านปุ๋ยครับ นู่นนู่นนู่น อ่า เจ้าของสวนกำลังหว่านปุ๋ย เราก็เลยเปิดน้ำอัดให้ปุ๋ยได้ละลายลงพื้นให้ทุเรียนได้กินได้รับประทาน อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ ชมสวนไปเรื่อยๆ นี่ ต้นก็โตดีครับ อ่า บางต้นก็โต บางต้นก็เล็ก คละเคล้ากันไป อืม นี่ โอ้โห ต้นนี้ก็ดูสวยดีครับ ลำต้นก็ใหญ่แล้ว เท่าแขนละลำต้นนะครับ บรรยากาศ อ่า ตอนเช้าๆ เออ ไม่ใช่ <laughs> ตอนเย็นๆ บรรยากาศเหมือนตอนเช้าเลย เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเดินขึ้นไปข้างบนครับ นี่ ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดี นี่ครับ อุ้ย ฝั่งนู้นเป็นลุงกินน้ำครับ อ่า ฝั่งนู้นเป็นลุงกินน้ำ นี่ครับ บรรยากาศที่สวนทุเรียนชาววัง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ดู เดี๋ยวเราจะเดินไปดูต้นใหญ่ๆ บางต้นก็ใหญ่แล้ว บางต้นก็โต โตมากเลย บางต้นก็กำลังจะโต เออบางต้นก็กำลังจะโต เดี๋ยวเราจะเดินนะตรงนี้ครับ ต้นนี้ใหญ่ไหม เออต้นนี้ก็โตแล้วนี่ ดูพี่น้องดู ลำต้น เราซื้อทุเรียนก็ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นก็ประมาณสัก หกสิบเซน ผ่านไปหนึ่งปี ก็เมตรกว่าก็ถือว่าใช้ได้ อ่า ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นี่ครับ เราก็อัดปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำให้เลย นี่ครับ เรากำลังจะเปิดน้ำ นี่คือเจ้าของสวนนะครับ กำลังจะเปิดน้ำให้ทุเรียน โอ้โห นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ โตแล้ว สวยงามครับ ต้นนี้ก็สวยงาม นี่ ต้นนี้ก็สวยงาม บรรยากาศสวยครับ บรรยากาศสวย แต่ต้นก็กำลังจะสวยครับ อันนี้ก็ต้นมะละกอ ส่วนพื้นที่ว่างเราก็จะปลูกผักเอาไว้กินครับ ผักสวนครัว รั้วกินได้ นี่ นี่ครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน ต้นนี้ก็ต้นโตแล้ว ต้นใหญ่แล้ว นี่ นี่คือระบบน้ำครับ นี่คือระบบน้ำที่เราปล่อยไปรดต้นทุเรียน ตอนนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ พี่น้องได้รับชมได้รับทราบว่า ทุเรียนของเราไม่ได้หายหน้าไปไหนครับ เราไม่ค่อยมีเวลา วันนี้เรามีเวลาแล้ว มาถ่ายต้นทุเรียนให้พี่น้องได้รับทราบได้รับชมครับ ต้นนี้ก็โต โต ต้นนี้ก็สวยงาม นะครับ เราก็จะ สับเปลี่ยนการให้น้ำ อ่า เราก็จะปิดต่อไปก็จะเป็น ฝั่งนี้ ให้น้ำทุเรียน นี่ครับ นี่คือการให้น้ำทุเรียนนะครับ ปกติสวนนี้จะให้น้ำทุเรียนตอนเช้า แต่วันนี้พิเศษหน่อย อ่า วันนี้พิเศษหน่อย เพราะว่า เราให้ปุ๋ย อ่า บำรุงต้น แล้วก็บำรุง ราก บำรุงใบ เราก็เลยเปิดน้ำ ให้ต้นทุเรียนได้ มีน้ำกิน <laughs> มีน้ำเลี้ยงกิ่งใบลำต้น ทุเรียนต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ บางคนนี่ปลูกทุเรียนก็ท้อ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อ ท้อได้แต่อย่าถอย เป็นกำลังใจให้ มือใหม่นะครับ สวนทุเรียนเราก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ เพิ่งไปได้แค่ครึ่งเดียว เพิ่งปีเดียวครับ ก็ถือว่า สวยงามครับ ปลูกแล้วไม่ตายก็ถือว่าผ่าน เนี่ย